สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับไลฟ์สดทาง Facebook นะครับของศูนย์ธรรมชาติบำบัดซีเกรน วันนี้ผมณัฐวัฒน์มา ขอกล่าวคำสวัสดีปีใหม่ อีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้ครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเรายังไม่เจอกันเลย วันนี้วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันแรกที่เราได้พบกันกับทาง Facebook Live นี้นะครับครั้งแรกในปีนี้ก็เลยขอสวัสดีปีใหม่ซะเลยนะครับ วันนี้ผมนำเอาเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งมาคุยให้ฟังก็คือเรื่องของแคลเซียม ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่เข้าใจเรื่องแคลเซียมมากพอแล้วก็หลายคนเข้าใจผิดหลงเสริมแคลเซียม ไปเป็นจำนวนมากๆนะครับในแต่ละวัน อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างยิ่งนะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องคุยกันวันนี้ เป็นสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจกันใหม่เรื่องของแคลเซียมว่าควรที่จะ จัดการกับมันยังไง ถึงจะถูกต้องกับ ชีวิตของคนเราจะได้ไม่เป็นอันตราย ก่อนอื่นต้องอธิบายนิดนึงก่อนว่าแคลเซียมนี่เป็นสาร องค์ประกอบสำคัญ จัดเป็นหนึ่งในหลายๆสิบชนิดของ เกลือแร่ ของร่างกายมนุษย์ที่จำเป็นต้องใช้ต้องมีนะครับเรียกว่า mineral นะครับ แคลเซียมเนี่ยเป็นองค์ประกอบของของของเซลล์ในร่างกาย แคลเซียมเป็นองค์ประกอบของ เม็ดเลือดแคลเซียมเป็นองค์ประกอบของอวัยวะ แคลเซียมเป็นองค์ประกอบของกระดูก ฟัน เล็บ ผมนะครับ พูดง่ายๆว่าในร่างกายของคนเราทั้งหมดทั่วร่างกายนี้ต่างก็มีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบแทรกอยู่ ทั้งนั้นนะครับทั้งหมด ดังนั้นแคลเซียมก็จึงสามารถจึงบอกว่าเป็นสาร เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายที่ขาดไม่ได้ ดังนั้นเรื่องของแคลเซียมเนี่ยจึงเป็นอะไรที่เราต้องทำความเข้าใจเพราะว่าในเมื่อมันเป็นสารสำคัญ ของร่างกายที่ขาดไม่ได้ ก็เลยเกิดการ เอ่อเรียกว่าอะไรเกิดการ เกิดเป็นองค์ความรู้ให้กับประชาชนว่าแคลเซียมเป็นสารที่ต้องเสริมต้องกินต้องนู่นต้องนี่ตรงนั้น อยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรงไว้ ส่วนใหญ่แล้วการใช้แคลเซียมคนทั่วไปมักจะให้ความสำคัญกับกระดูกเป็นส่วนใหญ่ กระดูกฟันประมาณนี้นะครับกระดูกและฟัน แต่จริงๆแล้วการเสริมแคลเซียม ที่ถูกต้อง มีความสำคัญ กับร่างกายทั้งระบบไม่ใช่เฉพาะกระดูกและฟันเท่านั้นนะครับ เราขอไล่ <coughs> มาตั้งแต่อายุเยาว์วัยตั้งแต่เด็กมาจนถึงผู้ใหญ่จนถึงผู้สูงอายุว่าบทบาทของแคลเซียมเนี่ยมันสำคัญอย่างไรบ้างกับกับมนุษย์เรา ร่างกายของคนเราเริ่มก่อสร้างแคลเซียมเริ่มเริ่มใช้ประโยชน์จากแคลเซียม จากอาหาร ที่ได้จากแม่มารดาตั้งแต่เราอยู่ในท้องอยู่ในครรภ์มารดา การสร้างชีวิตใหม่การสร้างร่างกายใหม่มาเป็นตัวเราเนี่ย องค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งก็คือแคลเซียมนะครับในร่างกายเรา เราใช้แคลเซียมมาตลอดด้วยการใช้แคลเซียมจากอาหาร ใช้แคลเซียมจากสิ่งต่างๆที่ได้รับจากแม่จนกระทั่งออกมาคลอดมาเป็น เป็นตัวเป็นตน อาหารที่รับมาเช่นการกินนมการกินอาหาร นิ่มอาหารข้นอาหารเหลวตั้งแต่จนถึงมาวัยโตขึ้นเป็นอาหารแข็งเนี่ยนะครับ ในนั้นก็อุดมด้วยแคลเซียมทั้งนั้น ดังนั้นในช่วงแรกเริ่มเกิดจนถึงวัยรุ่นนะนะ ถึงอายุประมาณยี่สิบเนี่ย ร่างกายต้องใช้แคลเซียมเยอะ เพราะร่างกายต้องสร้างกระดูกสร้างเล็บสร้างฟันสร้างเนื้อหนังมังสาสร้างอวัยวะต่างๆให้มันสมดุล นะครับ ช่วงนี้เขาเรียกว่าเรื่องเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต เป็นช่วงขาขึ้นของระบบร่างกายของเราจนกระทั่ง จนถึงวัยประมาณสามสิบห้าปีนะฮะ อย่างนั้นมนุษย์ของมนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มเกิดมาจนถึงสามสิบห้าปีเป็นช่วงขาขึ้นของสุขภาพ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้แคลเซียมเยอะต้องเสริมแคลเซียมต้องดีอาหารต้องดีการออกกำลังกายต้องเหมาะสม การเกิดขึ้นของแคลเซียมในร่างกายของคนเราเกิดขึ้นจากอะไรก็เกิดขึ้นจากอาหาร มันเป็นมันไปสร้างอะไรบ้าง ไปสร้างเม็ดเลือดสร้างอวัยวะสร้างองค์ประกอบของเซลล์สร้างกระดูกสร้างเล็บสร้างฟันนะครับ ดังนั้นช่วงต้นๆของชีวิตก็คือสามสิบห้าปีแรก โภชนาการสำคัญ ถือว่าเป็นการ เก็บต้นทุนของชีวิตเป็นการสั่งสมต้นทุนเมื่อเราเก็บเงินน่ะ เราเก็บเงินเข้าบัญชีธนาคารบ่อยๆบ่อยๆเงินเขามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมแต่พอเราโตแล้วเราเราอายุมากแล้วเราเกษียณแล้วก็จะได้ดึงเงินเนี่ยมาใช้ ให้มันตลอดชีวิตโดยที่ไม่ขัดสนนะนี่นี่คือความเปรียบเทียบให้ฟัง แคลเซียมก็เช่นเดียวกัน ท่านจะต้องสะสมแคลเซียมแล้วก็ให้ร่างกายนั้นสร้างแคลเซียมเก็บเอาไว้ ในรูปของกระดูกที่มีความแข็งแรงมีความหนาอย่างเพียงพอนะครับตั้งแต่เกิดจนถึงสามสิบห้านั่นแสดงว่า องค์ประกอบที่จะสามารถให้ร่างกายสะสมแคลเซียมอย่างถูกต้องนั้นมีอยู่หนึ่งอาหาร สองออกกำลังกาย สามการพักผ่อน สี่การไม่เสพสิ่งที่เป็นพิษต่อร่างกาย นะฮะ อาหารเช่นเดียวกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของการกินอาหารที่หลากหลายแคลเซียมมีอยู่ในผักใบเขียว แคลเซียมมีอยู่ในผลไม้ใบเปลือกในเมล็ดแคลเซียมมีอยู่ในข้าวกล้องแคลเซียมมีอยู่ในกับข้าวในใน ปลาเล็กปลาน้อยนะครับที่มีกระดูกที่เราเอามาผัดมาทอดจนกรอบจนเราสามารถกินได้ แคลเซียมมีอยู่ในไข่ นะครับแคลเซียมมีอยู่ในอะไรต่างๆมากมาย ความสมดุลทางโภชนาการของเราในช่วงเกิดขึ้นมาจนถึงวัย สามสิบห้า จึงเป็นช่วงสั่งสม ให้แคลเซียมนั้นมันสั่งสมในร่างกายเรามากที่สุด สั่งสมเข้ามาในรูปของกระดูกที่จะชัดเจนมากในการวัดมวลกระดูกได้ ถ้าเผื่อเราสั่งสมแคลเซียมด้วยอาหารการกินที่ดี นั่นหมายความว่ากระดูกเราจะแข็งแรงแต่นั่นนั่นเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งในอาหารนะครับ ปัจจัยที่สองต่อมาที่ต้องมีด้วยควบคู่กันด้วยก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย ธรรมชาติให้เรามาเรียบร้อยแล้ว ตอนเด็กๆเราสนเรา อยู่ไม่นิ่งอ่ะ ยุกดิกดิกเล่นนู่นเล่นนี่กระโดดโลดเต้นไปหกล้มหกลุกไป ในช่วงวัยประมาณตั้งแต่เราต่อแตะเดินได้จนถึงประมาณสักห้าหกขวบเนี่ย เป็นช่วงที่เราสนมาก ไอ้ความสนของมนุษย์นั่นแหละครับเป็นตัวให้เราสร้างแคลเซียม นะครับดังนั้นเด็กที่เกิดมา มีความกระตือรือร้นมีความซนต่างๆเนี่ยมักจะแข็งแรงนะครับภูมิต้านทานดีแคลเซียมดีกระดูกดี เด็กเด็กซึ่งเกิดมาในภาวะที่เรียกว่า อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆด้วยอะไรก็แล้วแต่ ตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไร เด็กพวกนี้จะขาดทุนเรื่องของการสร้างแคลเซียมนะครับ ดังนั้นการออกกำลังกาย ก็สำคัญในช่วงเข้าวัยรุ่นต้องออกกำลังกายละได้กีฬานะครับเด็กเข้าโรงเรียนม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก ก็ต้องเล่นกีฬามีกิจกรรม ในโรงเรียนให้เหมาะสม เล่นกีฬากับเพื่อนมีสังคมต่างๆก็เป็นการสร้างเก็บตุนแคลเซียมเอาไว้นะครับ อันที่สามคือการพักผ่อน อันนี้น่าเป็นห่วงมาก เพราะเด็กสมัยนี้นอนดึกเพราะติดเกม เพราะฉะนั้นการที่เรานอนช้านอนดึกเนี่ย มันก็เป็นอุปสรรคต่อการที่ร่างกายเราจะเอาแคลเซียมมาใช้ประโยชน์ในการสร้างมวลกระดูก ต่างๆให้แข็งแรงได้มากทีเดียวดังนั้น พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีบุตรหลานอยู่พยายามให้เขา หลับอย่างพอเพียงนอนหลับให้ให้พอเพียงอย่างนำอย่างขี้หมูขี้หมาเนี่ยสี่ทุ่มต้องหลับแล้ว นะครับสี่ทุ่มต้องหลับแล้วและควรต้องต้องหลับลึก งั้นเมื่อช่วงที่เขาหลับเนี่ยร่างกายด้วยโกรทฮอร์โมนด้วยอะไรก็แล้วแต่จะช่วยในการใช้แคลเซียมมาเป็นตัวสร้างมวลกระดูก อันต่อมาคือสิ่งที่ควรเลี่ยง ควรเลี่ยงก็คือเรื่องของความเครียด นะครับ ส่วนมากจะเป็นเรื่องของอารมณ์ แล้วก็เรื่องของสารเสพติดเช่นบุหรี่แอลกอฮอล์ที่มากเกินไป ดังนั้นความเครียดบุหรี่แอลกอฮอล์หรือสารเสพติดอันนั้นถ้าเผื่อเรามีมากเกินไปเราควบคุมมันไม่ได้ อันนี้แหละครับทำให้ร่างกายเราขาดทุนในการสั่งสมแคลเซียมต่อมวลกระดูก ดังนั้นควรจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีระเบียบระเบียบระบบนะครับพยายามเลี่ยงอบายมุขทั้งหลายแล้วก็พยายามรักษาอารมณ์ไม่ให้เครียดดังนั้นการฝึกอารมณ์ไม่ให้เครียดก็ต้องฝึกกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยฝึกปฏิบัติธรรมฝึกสมาธิ คุณพ่อคุณแม่ก็ฝึกให้ลูกหลานนั้นไปบริจาคไปทำบุญไปดูคนที่เขา ด้อยโอกาสกว่าเราเราต้องสงสารเขาเมตตาเขาเนี่ยฝึกอารมณ์ต่างๆพวกนี้ให้กับลูกกับหลานให้เขาเกิดความ ละมุนละเมียด ละเมียดละไมในอารมณ์ให้เขาเกิดความรักเกิดความเผื่อเผื่อแผ่มนุษย์ เป็นให้เขานึกถึงผู้อื่น มากๆอันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่เป็นการฝึกเมตตาธรรมให้กับเด็กๆอารมณ์เขาก็จะได้ นุ่มนวลนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เขาได้ สามารถควบคุมความเครียดได้ดีเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเขาก็ทำใจได้ง่ายขึ้น นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญ ทีนี้ถ้าเผื่อเรามีต้นทุนชีวิตที่ดี อาหารดีมาตั้งแต่เกิด ออกกำลังกายเหมาะสมมาตั้งแต่เกิด พักผ่อนเพียงพอมาตั้งแต่เกิดไม่ติดสิ่งที่ไม่ควรติดเช่นสุราแอลกอฮอล์ บุหรี่หรือความเครียดนะครับเป็นคนอารมณ์ดีมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละครับเป็นบุคคลที่ มีต้นทุนชีวิตที่ดี ต้นทุนแคลเซียมเพียงพอนะครับ อย่างนักกีฬาอาชีพที่เขาเล่นเล่นกีฬามาตั้งแต่หนุ่มจนถึง อายุยี่สิบกว่าเนี่ยเช่นนักบอลนักวอลเลย์บอล นักกรีฑา นักว่ายน้ำนัก ยกน้ำหนักอะไรพวกนี้นักเทควันโดพวกนี้พวกนี้ จะพบเลยว่าพวกนี้เวลาแก่ตัวไปแล้วเนี่ยแคลเซียมเขาจะลอสน้อยมากนะครับเขาจะมีแคลเซียมสั่งสมอยู่ในร่างกายเขาเยอะ ทำให้ ตอนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเขาจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มากกว่า ผู้ที่มีการสั่งสมแคลเซียมน้อยกว่านะครับ เอาละครับเมื่อเรามีความพร้อมแบบนี้ตั้งแต่ศูนย์วัยถึง สามสิบห้าปีถ้าเราพร้อมแบบนี้โอเคแคลเซียมของคุณ เต็มเปี่ยมในร่างกายเพียงพอ แน่นอน แต่ถ้าเผื่อในช่วงสามถึงห้าปีแรกคุณมีกิจกรรมเหล่านี้บกพร่องอาหารก็ไม่ดี นะครับไม่ค่อยออกกำลังกาย มีหนำซ้ำอ้วนอีกอ้วนอีกต่างหาก <coughs> นะครับพักผ่อนก็น้อย ความเครียดก็สูงด้วยอาจจะมีการดื่มแอลกอฮอล์มากหน่อยบุหรี่เบลอมากครับว่าไปด้วยตามเรื่องตามราวคนกลุ่มนี้ก็จะมีการสั่งสมแคลเซียมน้อย กว่านะครับดังนั้นในช่วงของคนศูนย์ถึงสามสิบห้าปีเนี่ย ความแตกต่างความแข็งแรงความอ่อนแอของร่างกายจากความเปรียบเทียบ <coughs> ของคนสองกลุ่มที่ ดำเนินชีวิตมาดีกับบกพร่องมาเนี่ยความแตกต่างของความแข็งแรงยังไม่ชัดเจน เสมือนหนึ่งดูว่าสองคนนี้เท่าๆกัน นะครับไม่ป่วยไม่กระสอบกระแสไม่นั่นไม่นี่ดูร่างกายแข็งแรงสดชื่นสมบูรณ์ดีทำงานทำการได้ปกตินะครับเหมือนอย่างนั้น แต่ลึกๆข้างในนี่แตกต่างกันมหาศาลเลย ความแตกต่างตรงนี้จะเริ่มเห็นเมื่ออายุเขาพ้นสามสิบห้าปีขึ้นไปแล้ว สี่สิบปี ห้าสิบปีหกสิบปี คนที่มีต้นทุนเรื่องของการสั่งสมแคลเซียม <coughs> อย่างถูกต้องมาก่อน คนผู้จะแข็งแรง ไม่ป่วยง่ายยังสดชื่นเหมือนคนหนุ่มสาวนะครับยังแข็งแรงยังลุกยังนั่งยังจะเดินยังคล่องตัว แต่คนที่มีการสั่งสมแคลเซียมมาไม่ถูกต้องหรือน้อยเกินไปเนี่ยเริ่มมาแล้ว เบาหวานเริ่มมาแล้วความดันเริ่มมาแล้วนะครับ หลอดเลือดเริ่มเสื่อมหัวใจเริ่มไม่ปกติ การเต้นหัวใจเริ่มเร็วเกินความจำเป็น รู้สึกเหนื่อยง่าย การนอนหลับพักผ่อนก็ไม่เต็มอิ่ม นะครับ การลุกการนั่งก็เริ่มมีอาการ เคล็ดขัดยอกได้ง่ายปวดเมื่อยได้ง่าย ออกกำลังกายหรือจะไปเที่ยวขึ้นเขาลงห้วยกับคนที่เขาแข็งแรงกว่า ร่างกายเริ่มแสดงให้ชัดเจนแล้วว่าเริ่มสู้เขาไม่ได้แล้ว นะครับเริ่มมีปัญหาแล้วนั่นนะครับคือความแตกต่างของคนที่มีแคลเซียมน้อยจะเริ่มปรากฏ ตั้งแต่หลังสามสิบห้าไปแล้วอายุยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่ความแตกต่างของคนที่มีแคลเซียมดีกับคนที่มีแคลเซียมน้อยในร่างกาย จะเห็นแตกต่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้ปัญหามันเกิดอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเผื่อในช่วงของคนที่มีอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปเช่นอายุสี่สิบ ห้าสิบกว่าๆเนี่ย ก็พบแพทย์ใช่ไหมไปตรวจร่างกายอาจจะมีโรคนู่นโรคนี้มาแพทย์มักจะให้กินแคลเซียม สังเกตไหมครับ แพทย์มักจะให้กินแคลเซียมยิ่งถ้าเผื่อคุณเข้าวงจรของการตรวจมวลกระดูกได้แล้วเรียบร้อยเลย จะพบจุดต่างๆที่กระดูกคุณบางกว่าปกติ กว่าคนอื่นเขาร่างกายก็คุณหมอก็สั่งแคลเซียม ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญ ผมก็จะบอกว่าคนที่มีอายุเกินสามสิบห้าไปแล้วการกินแคลเซียมที่เป็นอาหารเสริม เป็นสิ่งที่ต้องกินด้วยความระมัดระวัง นะครับเป็นสิ่งที่ต้องกินด้วยความระมัดระวังเพราะเหตุว่าการกินแคลเซียมอย่างสม่ำเสมอเป็นอาหารเสริมไปทุกวันทุกวันทุกวันนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่กำลังบอกคุณรู้ว่าคุณกำลังรับแคลเซียมเกินความจำเป็น เพราะว่าแคลเซียมที่คุณกินเข้าไปไม่ว่าจะกินมากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะซื้อกินเองก็ดีหรือหมอสั่งก็ดีเนี่ยแคลเซียมทั้งหมดนั้นไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ในการสร้างมวลกระดูกแล้ว นะครับไม่สามารถสร้างได้แล้วเพราะว่าคนอายุเกินสามสิบห้าไปแล้วเนี่ย สุขภาพเข้าสู่ขาลงของสุขภาพ ร่างกายไม่สร้างแล้วนะครับเรื่องของการเจริญเติบโตเรื่องของต่างๆเนี่ยมันไม่มีแล้ว มีแต่ความเสื่อมแล้ว นะร่างกายเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆเริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆแคลเซียมก็เช่นเดียวกันกระดูกก็เช่นเดียวกันก็เริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆจะเสื่อมเร็วแคลเซียมจะลอสเร็วหรือจะเสื่อมเร็วขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับหนึ่งอาหารการกินของคุณกินถูกกินผิด นะครับสองออกกำลังกายหรือเปล่าสามพักผ่อนเพียงพอหรือไม่ ถ้าอาหารก็ไม่ดี ออกกำลังกายก็ไม่ออกนอนก็ดึกคุณแคลเซียมคุณ loss แน่นอน พอแคลเซียมคุณ loss กระดูกคุณบางลงเร็ว แล้วคุณไปกินแคลเซียมเสริมเข้าไปเพื่อถือให้รู้ว่าเดี๋ยวกระดูกจะได้แข็งแรงขึ้น ในความเป็นจริงไม่แข็งแรงขึ้นนะครับ ไม่แข็งแรงขึ้นเพราะการที่เราจะเอาแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายในวัยที่สูงอายุแล้วเนี่ย การที่มันจะเอาไปเสริมให้กระดูกแข็งแรงขึ้นเนี่ยมันต้องอยู่ในภาวะเงื่อนไขด้วย ไม่ได้สักแต่ว่ากินแคลเซียมไปแต่พืชอย่างเนี้ยไม่ใช่ มันไม่สามารถช่วยได้นะครับ การที่เอาแคลเซียมเข้าไปในร่างกายในการกินแบบเม็ดแบบฟองฟู่หรือแบบอะไรก็แล้วแต่เถอะ อันนี้เมื่อกินเข้าไปแล้วท่านจะต้องออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายแบบลงน้ำหนัก <coughs> เช่นการเดินการวิ่ง นะครับต้องมีการกระแทก ลงน้ำหนักที่เท้าที่ขาที่สะโพก ที่ตัวลงไปเป็นการวิ่งการเดินนั่นแหละครับเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายนั้นรักษามวลกระดูกไว้ให้อยู่ยงคงกระพันได้มากที่สุด แล้วแคลเซียมที่เรากินเข้าไปในอาหารถูกต้อง ก็เป็นตัวเสริม จริงๆแล้วมันจะเข้าเป็นเป็นตัวซ่อมมากกว่า ซ่อมให้เกิดความสมบูรณ์ของกระดูกให้มากที่สุดไปอุดช่องโหว่ในส่วนที่มันพรุนนะครับให้มันเกิดความ ราบเรียบเกิด เต็ม ในมวลกระดูกตรงนั้นเพื่อให้เกิดความแข็งแกร่ง ให้มากที่สุดที่เราจะมากได้ ร่างกายทำได้แค่นี้นะครับ ดังนั้นการกินแคลเซียมการเสริมแคลเซียมกับผู้คนทั่วไปที่มาหาผมในการปรึกษาปัญหาสุขภาพ ผมไม่เคยแนะนำใครให้กินแคลเซียมเลย มีหนำซ้ำยังบอกด้วยว่าอย่ากินนะครับ ใครสั่งอาหารเสริมมาใครสั่งแคลเซียมมาให้คุณกินขอความกรุณาอย่ากิน นะครับอย่ากินเพราะว่าถ้ากินแล้วถ้ามันเกิดกินมากเกินไปแล้วร่างกายต้องขับทิ้งด้วย ถ้าขับทิ้งไม่หมดมันจะกลายเป็น toxin หรือมันจะกลายเป็นสารพิษสร้างภาระให้กับคุณต่อไป ในรูปแบบของอาการผิดปกติอื่นๆนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมห้ามทุกคนว่าอย่าเสริมแคลเซียม และคำถามต่อมาก็มีว่าแล้วทำยังไงล่ะในเมื่อกระดูกมันบางไปแล้วอยากให้มันแข็งแรงขึ้นต่างๆก็ปรับสามอย่างตามที่ เด็กหรือ วัยรุ่นเขาปฏิบัติการอย่างถูกต้องก็คืออาหารการกิน คุณต้องระวังเรื่องอาหารการกิน คุณต้องมีผัก ใบเขียวคุณต้องมี ประเภทแคลเซียมที่มีอยู่ในอาหารธรรมชาติเช่นพวกธัญพืช ธัญพืชนี่อุดมด้วยแคลเซียมเลยนะครับเป็นแคลเซียมธรรมชาติที่ร่างกายดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้ แต่แคลเซียมที่มาจากเม็ดเนี่ยมันไม่สมดุล โอกาสเอาไปใช้ประโยชน์น้อยมากแล้วถ้าไปกินมากเกินไปจะเป็นพิษด้วยนะฮะ พวก ปลาเล็กปลาน้อยนะครับปลา เกล็ดขาวปลาริวกิวหรือปลาอะไรเล็กๆตัวเล็กๆอ่ะที่เขาเอามาทอดมาแล้วกินกับข้าวต้มบางทีกับข้าวมั่ง ที่มันกรอบๆอ่ะ กินทั้งตัวได้เลยมีทั้งกระดูกทั้งเนื้อเรียบร้อยนะครับอันนั้นแหละคือ คืออาหารที่ผู้ที่อายุมากแล้วควรจะกินนะครับ ไข่ไข่แดงแคลเซียมเยอะควรจะกินนะครับ ไข่แดงได้กินไปยันตายเลยอายุแปดสิบ เก้าสิบก็กินไข่แดงได้เวลากินไข่กินทั้งไข่ขาวไข่แดงเก็บไปทิ้งผมพูดเรื่องไข่ไปแล้วว่า หลายคนเข้าใจผิดจริงๆไข่คืออาหารที่สุดยอดของมนุษย์ อย่าไปกังวลเรื่องคอเลสเตอรอล นะครับเพราะว่า ไข่ไม่ใช่ต้นเหตุของการเกิดเกิดขึ้นของคอเลสเตอรอลในเลือดผมพูดไปแล้วลองไปเปิดดูของเก่าๆนะครับ อาหารการกินสำคัญ ข้อต่อมาคืออย่าอยู่นิ่งๆออกกำลังกายนะครับเดินสักวันละครึ่งชั่วโมงจ็อกกิ้งก็ได้ เต้นแอโรบิกก็ได้นะครับเดินเร็วเดินช้าได้หมดแต่ให้สักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน หรือประมาณ ห้าพันเก้า นะฮะนี่คือสิ่งที่จำเป็นต้องทำเพราะว่ามันเป็นตัวกระตุ้น ให้ร่างกายดึงแคลเซียมจากอาหารเนี่ย ไปซ่อมมวลกระดูกให้แข็งแรงมันจะได้เสื่อมน้อยลงเสื่อมช้าลง ข้อต่อมาคือการอย่านอนดึก นะครับอย่านอนดึกอย่าติดละครอย่าติดข่าว สี่ทุ่มหลับแล้วจะตื่นกี่โมงช่างมันแต่สี่ทุ่มต้องหลับแล้วเพื่อต้องการให้ร่างกายสร้าง growth hormone ให้ให้ร่างกายหลั่ง growth hormone ออกมาซ่อม นั่นแหละครับตัวช่วงร่างกายหลั่ง growth hormone นั่นแหละจะเป็นโอกาสทองที่จะสามารถดึงแคลเซียมที่เรากินจากอาหารที่ดีเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์ในการซ่อมร่างกายซ่อมกระดูกให้แข็งแรง ให้แน่นขึ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอธิบายฟังว่า แคลเซียมนั้นจริงๆแล้วในอาหารไทยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเสริมแคลเซียมจากข้างนอกเลย หรือจากในรูปของของอาอาหารเสริมเลยแต่เราใช้อาหารที่ที่เหมาะสมถูกต้องเนี่ย แบบพื้นๆบ้านเราเนี่ยแหละครับ ทานเข้าไป แคลเซียมเพียงพอนะครับแต่ท่านจะต้องมีข้อกำหนดในการ ปฏิบัติของตัวเองด้วยเช่นออกกำลังกายก็ดีพักผ่อนให้หลับ อย่างเพียงพอทุกวัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น งั้นว่าไปแล้วเรื่องแคลเซียมเนี่ยเป็นอะไรที่ผมขอฟันธงวันนี้เลยนะครับว่าผมไม่เคยแนะนำให้ใครกินแคลเซียม และจะไม่ทำแบบนี้ต่อไปในอนาคตเด็ดขาด ดังนั้นใครที่ ทำแคลเซียมเอามาขายแล้วมาเชียร์ให้ผมพูดให้ฟังผมไม่ผมไม่ผมขอไม่ร่วมมือด้วยนะครับเพราะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วจะกลับกลายเป็นพิษเป็นภัยต่อผู้บริโภคด้วย โดยเฉพาะยิ่งคนไข้ที่รับแคลเซียมมาจากโรงพยาบาลนั่นแหละตัวดีสำคัญนะครับบอกไว้เลยว่าอย่ากิน นะครับอย่ากิน ดังนั้นการที่เราจะมีแคลเซียมที่ดี ถึงแม้ว่าเราจะมีต้นทุนชีวิตที่ไม่ดีเช่นตอนเด็กๆเรากินอาหารไม่ดี เรานอนดึกด้วยเราออกกำลังกายก็ไม่ออกด้วยนะครับดังนั้นการสะสมแคลเซียมเราก็จะน้อยกว่าคนอื่นเขา และพออายุมากขึ้นทำไง ก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ ก็ต้องคุมอาหารถูกต้องต้องปรับอาหารใหม่ นะครับต้องกินธัญพืชเพิ่มขึ้นเพราะธัญพืชในอุดมด้วยแคลเซียมต้องกินธัญพืชกินไข่กินปลา กินอะไรที่มันเป็นกระดูกสัตว์ที่มันเอามาประกอบอาหารแล้วมันกรอบมันร่วนเราสามารถเคี้ยวกลืนได้นั่นแหละ ส่วนที่เป็นแหล่งอาหารนะครับกิน น้ำเต้าหู้ เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายดังนั้นท่านต้องปรับอาหารใหม่ คนที่มีกระดูกไม่ดีมาตลอดหนึ่งต้องปรับอาหารใหม่สองต้องปรับพฤติกรรมตัวเองใหม่คือออกกำลังกายเป็นประจำให้ชินให้เหนื่อย ให้ชีพจรมันเต้นร้อยขึ้นน่ะอย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงถ้าคนอายุหกสิบไปแล้วก็ต้องเต้นสักร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีถึงร้อยสามสิบครั้ง ถ้าอายุห้าสิบก็เต้นประมาณร้อยสี่สิบครั้งต่อนาทีนานครึ่งชั่วโมงแบบเนี้ยต้องทำทุกวัน สัปดาห์ละอย่างน้อยห้าวันนะครับ การ การนอนก็ต้องนอนเพียงพอพักผ่อนเพียงพอนะครับ ก็ต้องใช้ กระบวนการสามตัวนี่แหละสามข้อนี่แหละเข้าไปปรับปรุงร่างกายท่านให้เกิดการสั่งสมแคลเซียม อย่างเพียงพอแล้วก็ไม่ เอาแคลเซียมไปเป็นพิษต่อร่างกายด้วยด้วยการกินเสริม นะนี่บอกไว้ ส่วนในเด็กเล็กพูดเผื่อไว้นิดนึง หลายคนถามผมว่าทำไมทำไงให้ลูกโต ทำไมให้ลูกสูงนะครับ บางคนให้ลูกสูงในการกินนมอันนี้ผมไม่เห็นด้วย นะครับ การที่จะให้ลูกสูงได้คืออะไรไหม ให้ลูกนอนเยอะๆนะครับนอนเยอะๆในช่วงตอนวัยทารก นอนวันหนึ่งหลายๆชั่วโมง นะครับแล้วก็ใช้น้ำเต้าหู้เป็นอาหารให้เขา ใช้อาหาร นิ่มอาหารแข็งตามวัยของเขานะครับแต่ให้เขานอนเยอะๆแล้วก็ให้เล่นกีฬา การนอนเยอะเนี่ยส่งผลให้กระดูกมันจะยาวในแนวนอน เวลาเรานอนใช่ไหมร่างกายเราก็อยู่ในแนวราบใช่ไหมพอเราหลับปุ๊บเนี่ยไอ้โกรทฮอร์โมนมันหลั่ง มันก็จะสร้างกระดูกออกมาในแนวนอน ร่างกายเขาจะยาวขึ้นแขนขานิ้วยาวขึ้น ต่างๆระยางในในแนว ในแนวนอนที่เวลาเขานอนเนี่ยมันจะก็จะยาวขึ้นเขาก็จะสูงขึ้นนั่นเอง ดังนั้นสรุปก็คือว่าถ้าต้องการให้เด็กที่อยู่ในวัยทารกทำไงถึงจะให้เขาโตและสูง นอนเยอะๆครับ รับรองสูงแน่นอนนะครับอย่าไปใช้นมอย่าไปใช้อย่างอื่นประกอบผมว่ามันเป็นอะไรที่มัน ไม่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 ถูกต้องตามธรรมชาตินะครับนั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำไว้ เอาละครับวันนี้ก็ <coughs> สมควรแก่เวลานะครับเอาแคลเซียมมาพูดให้ฟังก็คงจะได้ประโยชน์กันพอสมควร ขอให้เอาไปทำเอาไปพิจารณา แล้วก็เอาไปใช้นะครับเอาไปปฏิบัติผมเชื่อว่า ผู้สูงอายุทั้งหลายที่กำลังจะ คิดว่าต้องเสริมแคลเซียมแล้วต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้หรืออะไรก็แล้วแต่จะไปเสียเงินเสียทองเยอะๆไปต่างๆเนี่ย ขอให้ชะลอไว้ก่อนนะครับ ให้เริ่มต้นด้วยความ ด้วยข้อปฏิบัติที่ง่ายๆพื้นๆแล้วก็ไม่ต้องเสียสตังค์มากมายอาหารดี ปลาเล็กปลาน้อยกินทุกวันผักใบเขียกินทุกวัน ผลไม้สดกินทุกวัน น้ำเต้าหู้กินทุกวัน ธัญพืชกินทุกวัน ไข่กินทุกวันเนี่ยถ้าเผื่อท่านกินอาหารอยู่ในกลุ่มเนี่ยทุกวันทุกวันนะ กระดูกแข็งแรง แต่ต้องประกอบด้วยออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายด้วยการกระแทก กดน้ำหนักลงที่เท้าที่ขาที่ตะโพก เพื่อกระตุ้นให้ ร่างกายเริ่มซ่อมมวลกระดูกให้หนาขึ้น ให้ให้แข็งแรงขึ้นไม่หนาขึ้นให้แข็งแรงขึ้นเพื่อไปปิดช่องโหว่ ในมวลกระดูกที่มันเป็นพรุนๆอยู่เนี่ยให้มันให้มันให้มันหายพรุนซะ นะครับถึงแม้ว่าร่างกายเราจะไม่สร้างกระดูกแล้วจะไม่สร้างแคลเซียม เข้าไปใช้ในการสร้างกระดูกแล้วก็จริงแต่ว่า ร่างกายต้องใช้แคลเซียมในการซ่อมกระดูกให้แข็งแรงนั่นเอง ไม่ได้สร้างกระดูกแล้วตอนนี้ช่วงนี้ วัยสูงอายุไม่ใช่วัยที่สร้างกระดูกแล้วแต่เป็นวัยซ่อมกระดูกนะครับดังนั้นท่านต้องเปิดโอกาสร่างกายนั้น ซ่อมกระดูกให้อย่างเต็มที่เพื่อให้เขาให้กระดูกที่มีเหลืออยู่เท่าที่มีเนี่ยให้แข็งแรงตลอดไปชั่วอายุไขนะครับก็ขอฝากไว้เป็นแค่นี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครฟังแล้ว คิดว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจน่าเอาไปปฏิบัติหรือบอกต่อก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์สาธารณะให้กับคนอื่นๆนะครับ วันนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในวันจันทร์นะครับด้วยสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่อไป ขอฝากความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุข สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปสวัสดีครับ